สวัสดีค่ะ ประภัสสร รักถาวรนะคะ นักวิจัยชำนาญการของสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตผลทางการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ ก็สำหรับงานวิจัยที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นการสังเคราะห์อนุภาคเงินขนาดนาโนนะคะ โดยใช้กระบวนการสังเคราะห์แบบเทคโนโลยีสีเขียว คือเป็นเทคโนโลยีที่เราจะใช้สารจากพืชนะคะ ในการที่จะช่วยสังเคราะห์ให้เกิดมาเป็นอนุภาคเงินขนาดนาโนที่สามารถที่จะใช้ในการยับยั้งเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันค่ะ มันก็จะมีความปลอดภัย เนื่องจากว่าเราใช้พืชสมุนไพรของไทยเป็นตัวช่วยในการที่จะสังเคราะห์ค่ะ แล้วในขณะนี้นะคะ ก็ได้นำเอาส่วนของอนุภาคเงินขนาดนาโนตัวนี้ไปพัฒนาแผ่นกรองเพื่อที่จะไปใส่ในหน้ากาก แล้วก็สามารถที่จะช่วยป้องกันพวกอนุภาคขนาดเล็กได้ด้วยค่ะ จริงๆ ซิลเวอร์นาโนเนี่ยมันเป็นอนุภาคเงิน มันจะมีประสิทธิภาพในการที่จะยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคได้ เราอาจจะเห็นก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการเอาส่วนของอนุภาคเงินขนาดนาโนตัวนี้ไปใส่ในผงซักฟอก หรืออาจจะเอาไปใส่ในผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อต่างๆ แต่ทั้งนี้ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยตัวอนุภาคเงินตัวนี้มันจะสังเคราะห์โดยใช้กระบวนการทางเคมี เพราะฉะนั้นก็จะมีการรายงานเกี่ยวกับความเป็นพิษของมัน ก็เลยเกิดการศึกษาเกี่ยวกับการสังเคราะห์โดยใช้เทคโนโลยีสีเขียว คือเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้ใช้สารเคมีในการที่จะสังเคราะห์มัน เราจะใช้พืชสมุนไพร หรืออาจจะใช้เชื้อจุลินทรีย์ก็ได้นะคะ แต่โปรเจกต์ที่พี่ทำเนี่ย ตอนนี้พี่ใช้สมุนไพรของไทย ได้แก่เปลือกมังคุดตัวนี้ค่ะ มาทำการช่วยสังเคราะห์ พอสังเคราะห์ได้ปุ๊บเนี่ย มันจะได้เป็นอนุภาคเงินที่มีขนาดเล็ก แล้วก็มีความเป็นพิษต่ำ พบว่าสารสกัดจากเปลือกมังคุดเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติหนึ่งที่ว่ามีปริมาณสารฟีนอลิกสูงนะคะ พืชที่มีฟีนอลิกสูงๆเนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยสังเคราะห์ซิลเวอร์นาโนที่มีประสิทธิภาพค่ะ และในขณะเดียวกันในส่วนของบ้านเราเนี่ย ก็จะมีส่วนของเปลือกมังคุดน่ะที่เหลือทิ้งเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ที่จะนำเอาส่วนที่เหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าโดยเอาไปสังเคราะห์ซิลเวอร์นาโนที่มีประสิทธิภาพค่ะ กลไกในการยับยั้งเชื้อของเขาก็คือว่าตัวอนุภาคเงินขนาดนาโนเนี่ยมันจะมีขนาดเล็ก พอมันไปเจอกับเชื้อจุลินทรีย์หรือเชื้อที่ก่อโรคเนี่ยตัวอนุภาคเงินเนี่ยมันจะไปเกาะอยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์ของเชื้อก่อโรค พอมันเข้าไปเกาะปุ๊บเนี่ยด้วยขนาดเล็กมันจะแทรกเข้าไปในผนังเซลล์ของเชื้อจุลินทรีย์นะคะ พอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการแตกตัว เป็นไอออน แล้วตัวไอออนนี้แหละมันจะไปรบกวนการทำงานของพวกเอนไซม์ต่างๆ ของพวกระบบเมตาบอลิซึมนะคะ พวกสารในส่วนของ genetic ของเชื้อจุลินทรีย์ พอในส่วนของการทำงานของพวกระบบพันธุกรรมต่างๆ ถูกทำลายลง ก็จะส่งผลให้เชื้อตาย ประสิทธิภาพที่เขานิยมตัวอนุภาคเงินขนาดนาโนตัวนี้เยอะ เนื่องจากว่า มันสามารถที่จะยับยั้งแล้วก็ฆ่าเชื้อได้รวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นจึงลดโอกาสที่เชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคจะดื้อยาด้วยค่ะ ตัวของมันเองน่ะจะมีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อได้อยู่เนี่ยประมาณปีหนึ่ง แต่ว่าพอที่เราเคลือบบนตัวแผ่นกรองแล้วเนี่ยเราจะเอาแผ่นกรองตัวนี้ทำการผนึกโดย ซิลเวอร์นาโน โดยใช้เทคโนโลยีที่ทำให้มันจับกับแผ่นกรองได้ยาวนาน แล้วก็สามารถที่จะนำไปซักได้ด้วย โดยเรามีเป้าหมายว่าเราจะทำการพัฒนาหน้ากากที่เราสามารถซักได้ทั้งแผ่นกรองเนี่ยค่ะ โดยซักแล้วยังมีซิลเวอร์นาโนยังคงผนึกอยู่ที่แผ่นกรองเนี่ยได้ถึง สามสิบ ครั้ง สุดท้ายนี้นะคะ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยจะไม่สำเร็จลงได้เลยถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมก.นะคะ ที่ให้คำนึงถึงความสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้ และคำนึงถึงสิ่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยจะตอบแทนคืนให้กับประชาชนนะคะ เพื่อที่ว่าจะทำให้งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทุกคนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ จากสถานการณ์ที่เราจะต้องเผชิญอย่างเคร่งเครียดในทุกวันนี้ค่ะ